ส่งงานครับ Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะ คันนี้เข้ามาจาก remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ คันนี้ล้อ สิบแปดท่อคู่นะฮะ จัดให้ครับ ก็ คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ก็แตกต่างชัดเจนฮะ เดี๋ยวมาดูวิ่งยังไงนะครับ FC หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ แบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ Civic FC นะฮะ หนึ่งจุดห้า Turbo ล้อ สิบแปด น้ำมัน อี ยี่สิบ ท่อคู่ครับ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ